สวัสดีครับ
มองกล้องนะครับห้าสี่สาม
สวัสดีครับ ผมต้อล วันธงชัยนะครับผมรับบทเป็นหยวกครับ นั่นก็คือพี่ดี้นิติพงษ์หอดังนั่นเองนะครับผม character จริงๆก็เหมือนพี่ดี้เลยเล่นดนตรีนะฮะเล่นดนตรีอยู่กับเครื่องดนตรีชนิดไหนก็เล่นได้หมดเลยนะครับ เอาไว้จีบสาวอ่าสาวทุกคนในคณะนี้จีบหมดรวมถึงวาดรูปให้ด้วย character แบบกุ้มกิ่มน่ารักน่ารักรักเพื่อนสนุกสนานครับ ความสนุกของละครเวทีเรื่องนี้นะฮะนั่นคือรสชาติของเพื่อนที่อยู่ในคณะเดียวกันนะฮะสถาปัตย์จุฬาเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันมากมันมีความสนุกแล้วก็ character ของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันชัดเจนมาก แล้วก็มารวมตัวกันเนี่ยมันมีความสนุกเกิดขึ้นแล้วก็ยิ่งได้มาทำละครร่วมกันอีกเพื่อที่จะแบบโอ้โหเอาเงินเข้าคณะแล้วก็มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายรับรองคนที่ดูเนี่ยได้ย้อนกลับไปแน่นอนในช่วงที่สมัยที่เรียนมหาลัยเป็นยังไง สนุกยังไงอยู่กับเพื่อนเป็นยังไง คุณได้ย้อนกลับไปแน่นอนครับผมสนุกแน่ฮะ เข้าป่ะ
รอรอไปก่อน
เข้าเปล่า เฮ้ย เป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์นี่ จาก
เราแสบตามาก
พี่ต้นบอกให้หน่อยนะว่าบัตร
ได้ครับ บัตรเหลืออีกใบเดียวแล้วนะครับผม ฉะนั้นรีบซื้อกันหน่อยนะแม่ไม่ไม่ไม่เยอะขนาด
เดี๋ยวขอความสนุกของละครก็ได้ให้บัตร
ครับ ฮะ
ห้าสี่สามสอง
รับรองว่าใครที่มาดูนะฮะได้ย้อนกลับไปในช่วงมหาลัยแน่นอนนะฮะคุณอยู่กับเพื่อนคุณสนุกแค่ไหนโอ้ยนี่สนุกมากกว่าหลายเท่านะฮะได้ข้อคิดกลับไปด้วยนะรับรองสนุกแน่ครับอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าบัตรตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นนะฮะรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม ฮะ
ให้เชิญชวน
ได้ไหมได้แล้วเนาะ
เก็บแอค
ได้ครับ ไม่เอา
ถือถือไป มาเอาออกออกมา ขยี้ ขยี้
คู่จิ้นคู่จิ้น น่ารักนะตัวเอง
ขอบคุณครับ
น่ารัก
ขยี้ขยี้ยับเลย
โอ๊ย ไม่ใช่ลายเซ็นใช่ป่ะ โทษชินชิน มาแถมแถมลายเซ็นให้
ไม่มี
ชัยนรวัฒน์ ขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะครับเจอกันนะครับ
มาแล้วไปกัน น่าจะ เอาแล้วก็เดินหนี
ครับ
นี่ไปประชุมสภา บ๊ายบายลูก
ร้อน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 อย่างนี้แดดสวัสดีครับ
ระวังร้อนร้อน